คุณสัปยาเรสสัปยาเนาะอือหือ วันนี้ไปทำงานด้วยความปลอดโปร่งในรอบสิบปีเลยค่ะ โอ้ ไปเจออะไรเนาะของลุงเนาะ ดีใจมากที่ได้มาเจอศาสตร์แขนงนี้ค่ะ จะฝึกปฏิบัติฟังเสียงไปกับลุงทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ อืม ถอยหลังนิดนึงว่า คือเพศแม่คนนี้นะฮะ เขาเขาอะไร ไอ้สิบปีเขาปวดคอฮะ ปวดคอปวดหลังปวดแบบแทบจะไปไหนไม่ได้นะครับ นะ รู้สึกจะจำได้ประมาณห้าปีรับรองว่าคอนี่ ไปไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นมาตั้งสิบปี มาเจอลุงนะครับ ก็ประมาณสักสี่ห้าทีเนี่ยนี่รักษาผ่านหน้าจอเลยนะครับ กำจัดกำจัด รักษาผ่านหน้าจอโป๊ะ คนก็เห็นผลทันทีตรงนั้นเลย ภายในห้าทีประมาณนั้นนะมั้ง พอเวลาเขาเสร็จสับเห็นไหมเขาก็พิมพ์มาบอกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะก็เรียกว่า ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับและก็ส่งต่อให้กับคนอื่นเขาเรียกว่า นอกจากจะมีมารยาทดีแล้วนะครับ ก็ยังรู้ว่าเออคุณค่าของที่ลุงทำ แล้วก็ต้องติดตามมันจะฟังตลอด ตอนนี้ก็เชื่อว่าน่าจะนั่งนอนฟังอยู่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็คือแนวทางอย่างนี้เป็นแนวทางที่เป็นการตัววัดผล ไม่จำเป็นต้องให้ลุงบอกแล้วครับ ผู้ถูกกระทำจะรู้เอง เหมือนกันทุกท่านครับผม การคำว่า confirm ก็ว่ายืนยัน ร่างกายของท่านมันบอกเองนะครับ ความรู้สึกของท่านจะบอกเองนะคือคำตอบสุดท้ายตรงนั้นเองครับ ไม่มีวิธีใดวิธีใดดีเลิศประเสริฐสแมนแตนเกินไปกว่าวิธีนี้ในโลก in the world of Thailand at สภาพนเก้า is ลุงหงอก Pure Energy นั่งพูดตรงนี้นะครับ ที่จะเผื่อแผ่แบ่งปันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีขีดจำกัดนะฮะ ทั้งหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาดรับรองว่ามัน World Wide Web มากพลังงานตรงนี้นะครับ มัน cover ทุกเรื่อง เรียกว่า holistic medicine นะนี่ภาษาของ WHO นะ WHO คือองค์การอนามัยโลกนะครับ เป็นภาษาหลักของเขาเลยนะครับ holistic แปลว่ารวมทุกอย่างเป็นองค์คาพยพ ยิงนัดเดียวโป้ง ได้ทั้งร่างกายเลย ดีไปดีได้หลักคิดวิธีคิดคือทางใจได้อีกอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฟังภาษาลุงนะครับ ขอบคุณดีมากครับ คุณสุปัญญา โอเครับทราบครับ